สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน
โอเคครับผมสวัสดีครับอยู่ผมเลขคือคือ Sneak Peek นะผมล่าสุดนะครับของเวลาเก้าโมงของวันที่ เอ่อวันอาทิตย์นะผมอ่าวันอาทิตย์นี้นะก็คือวันนี้แหละครับผม เขาก็มีรูปภาพของโมเดลเวบิกนะครับผม Alien Force มานะครับอ่าผมแปลมาแล้วนะครับผมข้อความบนนี้เขาเขียนว่าผมไม่มีเวลาเข้าเกมเลยนะผมเลยส่ง เออเลยส่งโมเดลใน Blender มาให้ดูก่อนนะครับผมเออนะครับโมเดลใน Blender อันนี้อันนี้อาจจะพูดอาจจะลืมบางคำไปนะ <laughs> ผมแปลแล้วก็ลืมไปนะครับผมเออ นะครับอ่ะก็เป็นรูปโมเดลนี้นะฮะเป็นโมเดล เวบิก Alien Force นะ อ่านะครับผมแต่จุดสำคัญมันไม่ได้อยู่ข้อความข้างบนนะครับผมข้อความด้านล่างนะฮะนะครับผมที่ที่สำคัญนะครับอ่าผมก็จะแปลผมแปลมาเรียบร้อยแล้วนะเขาบอกว่าขออธิบายหน่อยนะผมเราจะมีพี่ยักษ์นะครับผมสองสองร่างนะผมอ่าเราจะมีพี่ยักษ์สองตัวนะ ก็เขาก็เขาบอกเขาก็บอกว่านะครับผมชอบนะครับโมเดลยักษ์โมเดลพี่ยักษ์จาก โอ วี นะผม โอ วี ก็คือภาค Universe นะครับผมอ่า เบ็นเท็น Universe นะฮะ แล้วเขาก็บอกว่านะครับ เรา เรายังไม่มี Omniverse นะครับผมเออซึ่งเรายังไม่มีนะครับไออนิกา Omniverse เราเลยใส่โมเดลพี่พี่ยักษ์นะครับผมทั้งสองตัวเข้ามาในเกมเลยนะครับอ่าแต่แต่นะครับผมแต่พี่ยักษ์เรานะผมจะไม่ได้มาจะไม่ได้มีอยู่ในค่าเริ่มต้นของ Omnitrix แล้วนะครับอ้าวอ้าวยังไงล่ะนะครับก็คือนะครับเพื่อนๆเลเวลถึงหรือว่าได้ Omnitrix อันไหนมาก็จะไม่มีเวบิกแล้วนะผมเขาก็บอกไว้ว่านะครับ เวบิกเนี่ยคุณจะได้รับมันนะผมจากการทำภารกิจหรืออื่นๆนะครับนี่เขาก็บอกไว้ตรงนี้นะ เราจะได้รับภารเราจะได้รับพี่เวบิกเนี่ยพี่ใหญ่เนี่ยเราได้จาก การทำภารกิจหรือว่า หรือว่าอะไรอื่นๆนะครับผมเขาบอกประมาณนี้และซึ่งเป็นภารกิจที่แย่ด้วยนะผมเขาบอก <laughs> ดูหน้ายิ้มนี่สิ อันตรายสนักนะครับ เป็นภารกิจที่แย่จริงๆนะครับผมอ่าแล้วเขาก็ทิ้งท้ายไว้ว่า เคยได้ยินเกี่ยวกับดินแดนอันห่างไกลไหมนะครับผมเคยได้ยินดินแดนเคยได้ยินเกี่ยวกับดินแดนห่างไกลบ้างไหมนะครับอันนี้คืออะไรเพื่อนๆก็ลองไปเดาดูนะครับผมอ่า คืออะไรนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นภารกิจของเวบิกนี่แหละแต่เป็นอะไรเป็นดาวห่างไกลเหรอตกไกลจัดๆเลยเหรอ นะครับก็ลองคอมเมนต์ตอบใต้คอมเมนต์นะผมว่าคิดยังไงกับเออครับ ดินแดนอันห่างไกลนี้นะครับที่เขาบอกไว้นะครับทิ้งท้ายเป็นบายๆไว้ใครรู้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็อันนี้นะผมข้อความนี้เนี่ย skin จาก Omniverse นะครับผมจะให้ผู้ที่เป็น ยู เอ เท่านั้นนะผมอ่า ยู เอ นี่ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็น Ultimate Alien ไหมนะครับผู้ที่มี เอ่อ skin จาก Omniverse เนี่ยจะจะให้กับผู้ที่มีเอ่อ Ultimate Alien เท่านั้นนะครับ ก็คือ ร่าง Ultimate ก็คือมันจะเป็นมาจาก Omniverse ใช่ไหมล่ะเขาก็เลยให้แบบว่าคนที่มี Ultimate Alien เท่านั้นนะครับผม Ultimate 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 Alien อะ Ultimate Tick นะครับผม มีเท่านั้นนะครับ อ่าใครอยากมีร่างโมเดลของ ภาคเอ่อของ Webig ภาค Omniverse ก็ก็ต้องมี Ultimate ก่อนนะครับผม อันนี้ผม น่าจะเข้าใจถูกนะ ถ้าเข้าใจไม่ถูกไม่ถูกไงเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ ก็มาบอกรายละเอียดของ Webig การได้รับ Webig แบบใหม่นะครับผมอ่าฮะซึ่งมันจะยากหรือจะง่ายก็ลองไปดูกันในเกม แต่แต่ตอนนี้ก็อัปเดตรออัปเดตนะครับผม แต่ก่อนอื่นแก้ก่อนนะจ๊ะบั๊กอะแก้ก่อนนะจ๊ะคนเขาจะได้อยากเล่นนะครับ ไม่งั้นเขาก็ฟาร์มกันไม่ได้หรอกเออนะครับผมหัวร้อนนิดหน่อยนะไม่เป็นไร นะครับ ก็รออัปเดตหน้านะครับ ดูกันรอดูกันจริง ๆ นะครับ เออตอนนี้ดันบั๊กทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ ต้องรอรอเขาแก้อย่างเดียวนะเพื่อนๆ ไปแล้วจ้า คลิปนี้มีมาในนี้จ้าไปแล้วจ้า